ครับวันนี้พบกับช่อง Junior Channel นะครับผม วันนี้ช่อง Junior Channel นะครับจะมาทำอาหารนะฮะจากที่ไม่ได้ทำอาหารมานานนะหรือ Junior คิดเชฟ Junior นะครับผม วันนี้เราจะทำเมนูที่ชื่อว่า ฟองเต้าหู้ทอดพริกเกลือไม่มีเราเรือดิเรือนะทุกคน วันนี้วัตถุดิบหลักๆของเราเลยนี่นี่อ่ะติดอันนี้ นี่นะครับก็จะเป็นฟองเต้าหู้ นะ นี่เต้าหู้ของเรา นี่เต้าหู้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ฟองเต้าหู้แข็งๆแบบนี้ นี่ เห็นไกลๆนี่เห็นไหมอ่ะโอเคเห็นแล้ว เป็นของตากิเลนนะครับผมของตากิเลน นี่นี่คือวัตถุดิบหลักของเรานะ นี่นะทุกคน งั้นไปดูวัตถุดิบต่อไปเลยนะฮะ โอเคนะก็คือนี่คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดอันนี้ก็เป็นแบบฟองเต้าหู้แบบที่เราเมื่อกี้เลยนะฮะอันนี้ให้มันนุ่มๆให้แช่น้ำ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับทุกคน แช่น้ำพอแช่น้ำ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยก็จะนุ่มเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลย สามารถประกอบวัตถุดิบอื่นๆได้นะประกอบใส่อาหารจานอื่นได้นะที่ไม่ใช่จานนี้ <laughs> นะแล้วก็ถ้าเราแช่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดตัดให้มันพอดีคำนะ ตัดที่เราแบบอ้าวกินได้ อะไรแบบนี้นะฮะ วัตถุดิบต่อมานะครับก็จะเป็น ผักกับพริกสวนนะฮะก็จะอย่างนี้เลยไม่กล้าไม่กล้าเอียงเดี๋ยวหกนะฮะนี่ เป็นพริกจากสวนเด็ดมาเลยฮะพี่น้อง แล้วก็นี้ก็จะเป็นกระเทียมสด ต่อมาก็จะเป็นเกลือเป็นเกลือชมพูเป็นเกลือชมพูที่แบบ มัน สำหรับคนลดน้ำหนักนะครับอันนี้เกลือชมพู ต้นหอมนะต้นหอมนี่ต้นหอม แล้วก็อันนี้น้ำตาลขาดไม่ได้เลยน้ำตาล เอ๊ะ มันจะขาดหรือไม่ขาดก็ได้น้ำตาลอันนี้ แต่ว่าห้ามขาดเกลือห้ามขาดเกลือเด็ดขาด อันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะแป้งทอดกรอบ นี่ แป้งนี้เลย แป้งทอดกรอบ แล้วก็ผงชูรสหรือรสดีนี่ครับ นี่ผงชูรสหรือรสดี โอเคนะเรามาดูแบบ วิธีทำกันเลยดีกว่านะทุกคน ไป อาจจะไม่ตรงก็ตามนะแต่ก็ดูไปเถอะนะไม่ใช่ดูไปเถอะดู นะ วิธีทำเอ้ยลืมบอกนะให้เราเอาไอ้แป้งทอดกรอบอันนี้เนี่ยใส่ผสมกับน้ำเย็นนะลืมลืมนะลืม นี่เราก็คนเลย คนที่มันข้นแล้วข้นเลย โอเคแค่นี้พอ จากนั้นนะครับผมให้เราเอาอันนี้เนี่ยมาชุบกับนี้นะฮะ นี่เราทำพิธีคีบ ใส่เลยนะครับผม ถ้าถ้าใส่แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าอยากให้ใส่กดไลค์ด้วย กดไลค์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะนะ กดไลค์อย่าลืมกด sub กด sub ไม่พอหรืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมกดได้เลยกิ้งกิ้งกิ้งนะฮะ โอเคเข้ารับชมต่อนะฮะเมื่อกี้โฆษณา โอเคนี่ฮะก็จะใช้ฟองเต้าหู้แผ่นนะฮะ จุ่มลงไปเลย ยิ้ว ว้าว นี่ จะได้เป็นอย่างนี้ นี่คนก็จะเป็นน้ำข้นๆแบบนี้เลยทุกคนง่ายตก นี่มันข้นแบบนี้ ว้าว ใส่เลยนะครับ มาใส่เลย วู้วู้วู้ตกใจ <laughs> นึกว่ามันจะแบบหนักหนาอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไม่หนักหรอก เนี่ยเนี่ย เปิดไฟ เออเรียบร้อยไฟออกละ ไฟนะเปิดไฟ ตอนนี้ก็มันจะก็จะกรอบๆนี้เลยเคี้ยวๆแล้วก็เราก็ใส่ถุงมือนะครับผมใส่ถุงมือเพราะว่าไอ้นี่มันเริ่มมันแล้วตัวคีบเริ่มมันนะแล้วจับมันต้องล้างมือบ่อยๆก็เลยใส่ถุงมือนะฮะ อันนี้นะก็จะกรอบสุกเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยดูดิสีทุกคน แต่ว่าอย่างนี้ยังเหลือเยอะเลยทุกคนเพราะฉะนั้นต้อง ปรับน้ำมันให้ร้อนสุดๆมันก็สุดแล้ว มานะครับทุกคนหลังจากเมื่อกี้ที่เละตุ้มเป๊ะนะฮะ นี่ คือที่เราทอดเมื่อกี้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนี่ทอดแต่ยังไม่ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่ยังไม่ท้ายสุดก็คือขั้นตอนการผัดพริกเกลือนะฮะ พริกเกลือดิไม่มี
มันจะน้อยนิดนึง
แล้วนึงอ่ะอันนี้ไม่ใช่ จากนั้นเราก็ เปิดแก๊สโอเคเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอม ต่ำๆนะเดี๋ยวได้กระเด็นแบบเมื่อกี้ ว้าวเรียบร้อย เจียวกระเทียม ระวังด้วยนะฮะ กลิ่นหอมมากๆกระเทียม ผัดจนกว่าเอ๊ะไม่ใช่ดิแบบจนกว่าจะนุ่มเลยนะฮะ นะฮะเราก็ใส่พริกเลย เพราะว่ากระเทียมตรงนี้เราสุกแล้ว กระเทียมฟิวกระเทียมฟิวทุกคน อืมกลิ่นฉุนมาก พริกกับกระเทียมเริ่มแห้งแล้วนะครับผมทุกคนให้เราใส่นี่ไปเลย นิดนึง โอเคใส่เลยนะครับ ใส่เลย ใส่เลยนะ มันจะใส่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์อย่าลืมกด sub กด sub ไม่พอกดกระดิ่งด้วย ว้าวหกหนึ่ง ว้าว ไม่พอไม่พอนะมันใหญ่มาก อ่าตัดไม่ไหว ใหญ่มากเราใส่รสดีเลยนะครับทุกคน โอ้ยเป็นการขับไล่หวัดที่ดีมากๆ อ๋อ รสดี มาต่อไปนะเราก็ใส่เกลือเอ้ยไม่ใช่เกลือดิน้ำตาล น้ำตาลอุ้ยแกะไม่ออก แกะยากไม่พอ เอ้ยอะไรปากเลยนะ
นิดเดียว
โอ้ย ต่อไปก็เป็นเกลือนะอันนี้ก็จะเป็นเกลือแบบหมุนหมุน อ่ะแบบนี้ ถ้าไม่ใส่เกลือครับก็เป็น พริกน้ำตาล ใส่เยอะก็ไม่ดีนะเค็มนะ โอ้จุดแล้วมากเลยทุกคน ต่อมาแล้วก็ใส่ต้นหอมนะฮะ โอ้ยมันฉุนมากๆเลยทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะว่า ว้าวว้าวว้าว โอ้โอ้ฉุน โอ้กลิ่นแบบโอ้ my god เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับจานอาหารจานนี้นะมีเมนูชื่อว่าฟองเต้าหู้ทอดพริกเกลือรอเรืออย่างเงี้ยรอลิงครับรอลิงพริกเกลือโอเคถูกละ แล้ว มา อันนี้ลองชิมดูเราจะมาลองชิมกันนะครับทุกคน แบบโดต้นหอมแบบหล่อเท่เมื่อกี้อ่ะ นี่ลองอันนี้ ใส่ผักใส่อะไรกระเทียม อืม อืมเผ็ด อืม เหมือนเมื่อกี้ผมใส่เกลือเยอะเกินไป อืมใช่ ผมใส่เกลือเยอะเกินไป แล้วอร่อยครับ อร่อยจริงๆไม่อวยไม่อะไรอร่อยจริงๆแต่เค็มไปหน่อย โอ้ อร่อย ไม่ตกเลย กรอบมากๆเลยทุกคน เอาทุกคนในช้อนมาแล้ว เอาไปแล้วก็ มาชิมอันนี้ อืม อร่อย อืม อร่อยจริงทุกคนนี่อย่างนี้ อืม เฮ้ยอร่อยมากๆครับทุกคน บอกครับนะครับถ้าใครสนใจทักไปเลยครับเดี๋ยวแม่ถ้าใครสนใจเนี่ยของเต้าหู้ตากิเลน เนี่ย โอ้เผ็ด อย่าลืมอุดหนุนนะครับ แล้วลองทำดูอร่อยมากๆครับทุกคน โอ้ โอ้ แล้ว วันนี้ เนี่ยใครสนใจทักไปได้เลยนะครับเราจะทิ้งไว้ใต้ description แล้วกัน ทิ้งไลน์อะไรแบบนี้นะทุกคน หรือว่าเพจร้านอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในใต้ description นะทุกคนล่างเนี้ยล่างเนี้ยเลื่อนลงไปเลื่อนเนี้ยเลื่อนเนี้ยลงไปก็จะเจอนะทุกคน โอเคฮะ วันนี้จูเนียร์ ทำอาหารอร่อย ใช่อร่อยเพราะตัวเองทำเองก็ต้องอร่อยเองอยู่แล้ว <laughs> โอเคเอาแบบดีๆแล้วนะฮะวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมมาทำกันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง นะ กดเยอะๆจะได้มีแรงบันดาลใจไม่ใช่ดิมีแรง แรงแรงผลักดันให้ทำอันนี้ต่อไปทำรายการต่อไปนะแบบข้างหน้าจะเป็นแบบชุดแกงจืดอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ทุกคน อ่ะ วันนี้จูเนียร์ ขอไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย